สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเต๋าจากช่อง Dice_abc นั่นเองนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนั้นมาเล่น minigame นะครับที่มีชื่อว่า Earth Island นั่นเองนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดยังไง ต้องขอประทานอภัยไว้นะที่นี้ด้วยนะ หากคนไหนคิดว่าผมอ่านผิดหรืออ่านถูกยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับว่ามันอ่านยังไงสำหรับเจ้า minigame นี้เนาะ ซึ่ง minigame นี้นะครับผมจะบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับ
Okay.
มันจะให้เรานั้นสร้างเกาะนะครับผมมาเกาะหนึ่งนะครับผมในเกาะนั้นนะครับมันจะล้อมรอบด้วยน้ำกรดนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เรานั้นใช้ชีวิตรอดบนเกาะที่ล้อมรอบด้วยน้ำกรดนั่นเองนะครับผม สำหรับคนไหนที่ชอบความท้าทายเนี่ยผมคิดว่า minigame นี้ตอบโจทย์นะครับผมแล้วในวันนี้นะครับผมก็มาเล่นเจ้า minigame นี้นะครับ Earth Island นะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า mcstarlight.net นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะ insert IP พร้อมกับเวอร์ชั่นที่จะสามารถเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นี้ได้ให้ละกันนะIP และเวอร์ชันก็ตามนั้นเลยนั่นเองนะครับผมโอเคครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับงั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้า minigame นี้มันเล่นยังไงแล้วมีระบบอะไรภายในเซิร์ฟเวอร์กันบ้างไปเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนนั้นทำการเข้าสู่เซิร์ฟ mcstarlight.net มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับก็ให้ทุกคนนั้นล็อกอินหรือ register นะครับจากนั้นก็เดินเข้าประตูเหมือนเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ทำการสาธิตให้ดูเนาะแล้วมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับก็ให้ทุกคนนั้นเห็นทางด้านเหมือนเข็มทิศบ้าที่มันเขียนว่าเซิร์ฟเวอร์เมนูนะครับผมแล้วก็มากดที่
Okay.
Earth Island เลยนั่นเองนะครับผมเขาก็จะมีข้อมูลบอกเนาะแต่เซิร์ฟเวอร์เนี้ยมีหลาย minigame นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Survival Skyblock นะครับแต่ในวันนี้ผมจะมาเล่นนะครับ minigame Earth Island นั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าอ่านผิดหรือเปล่านะครับแต่ผมถนัดในการอ่านแบบนั้นสำหรับคนไหนที่คิดว่าผมอ่านผิดอย่าลืมทิ้งชื่อจริงมาให้ด้วยละกันนะพอทุกคนนั้นเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมาเกิดตรงนี้นะครับพร้อมกับอุปกรณ์ส่วนหนึ่งเนาะแต่ของผมนั้นได้ทำการไปเล่นมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับผม
Okay.
ตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน ดูคำช่วยเหลือนะครับต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็คือใครที่แบบว่าไม่เคยเล่น minigame นี้นะครับก็สามารถมาศึกษานะครับผมทางด้าน command นะครับหรือคำสั่งต่างๆนะครับพื้นฐานในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยนี่เองนะครับผมมันก็จะมีทางด้านทับ is ทับ is set home นะครับทับดูเลเวลทับรีเกาะนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านคำสั่งเชิญคนเข้าเกาะหากทุกคนนั้นมาเป็นตี้นะครับผมโดยประมาณเนาะแล้วก็มีทางด้านคำสั่งรับสำหรับคนที่โดนถูกเชิญนะครับแล้วก็คลิกหรือว่าเตะคนออกจากเกาะเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับผมอันนี้คือคำสั่งส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งเกี่ยวกับการสร้างเกาะโดยประมาณนะส่วนคำสั่งตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งพื้นฐานที่เรานั้นควรที่จะรู้นะครับผมนะฮะโอเคแล้วตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านเลเวลข้างหลังชื่อของเรานะครับคืออะไรมีด้วยเหรออ๋อตรงนี้ไง
Okay.
นะครับผมมันเป็นเลเวลของเกาะหรือเปล่าน่าจะเป็นทางด้านเลเวลของเกาะนะครับซึ่งผมเพิ่งเข้ามาเล่นเลยนั่นเองนะครับแต่ผมได้ทำการไปดูเกาะอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะส่วนตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นทางด้านไปขุดเหมืองนะครับผมเทพๆในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมี dungeon นะครับผมหรือว่ามินิเหมืองเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะเดี๋ยวผมพาไปดูให้ละกันนะครับว่ามันเป็นระบบยังไงเนาะแต่ของผมเนี่ยต้องพาทุกคนนั้นไปสร้างเกาะกันก่อนนะครับผมแต่ก่อนที่จะสร้างผมก็ขอแบบมาพาทัวร์นะครับว่าตรงระบบตรง
Okay.
spawn เนี่ยมีอะไรแบบคร่าวๆบ้างนั่นเองนะครับผมตรงนู้นก็คือจะเป็นทางด้านที่เลือกเพศนะเมื่อกี้ผมกดแล้วผมลืมบอกนะส่วนตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่ซ่อม item นะครับก็น่าจะต้องถืออยู่ในมือนะครับผมแล้วก็ซ่อมนั่นเองนะครับผมมันซ่อมได้เป็นรายชิ้นนะโอเคแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน ที่เลือกนะครับผมอาชีพต่างๆนั่นเองนะครับผมเราสามารถเลือกได้แค่อาชีพเดียวนะครับโดยประมาณนะซึ่งผมเลือกไปแล้วนะครับเป็นอาชีพขุดเหมืองนั่นเองนะครับไม่เชิงขุดเหมืองสิก็คืออาชีพพั่วนะถ้าสมมุติเราขุดไปนะครับผมเรื่อยๆเนี่ยเรานั้นก็จะได้เงินนะครับจากการขุดด้วยนั่นเองนะครับผมมันตันเลเวล200นะเห็นว่ามันจะเขียนว่า max level 200นะครับผมแต่ตอนนี้ผมเลเวลอยู่ที่1แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมอย่างอื่นเนี่ยผมเป็นเลเวลอื่นนะครับหรือว่ามันสามารถทำได้ทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นอาชีพเนาะโอเคเหมือนเป็นอาชีพเสริมนะโดยประมาณนะและตรงนี้คือจะเป็นทางด้าน top kill ของผู้เล่นนั่นเองนะครับผมน่าส่วนใหญ่คือจะไม่มีคน kill กันนะครับนอกจากคนกลุ่มนี้นะครับผมเขาไป kill กันมาจากไหนก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเคแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านที่รับเมล็ดนะครับผมหรือว่าพืชนะครับโดยเราสามารถรับได้นะครับครั้งหนึ่งนะครับผมต่อ1ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมและตรงนี้ก็คือคำสั่งทับ is นะหรือว่าคำสั่งพื้นฐานนั่นเองเราทับ help ไม่ได้นะครับผมแนะนำนะครับให้มาดูตรงนี้นะครับมันจะเป็นอะไรที่สะดวกสบายซะมากกว่านะครับผมแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้คือ
Okay.
warp zone นะครับอ๋อ ไอ warp พวกนี้นะครับผมมันจะเป็นทางด้านที่ต่างๆนะครับผมเป็นที่หลักๆนะในเซิร์ฟเวอร์นะครับที่เขาได้ทำการจัดเตรียมมาให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเดินนะครับก็สามารถมากดได้ตรงนี้หรือพิมพ์ warp ก็น่าจะได้นะเห็นปะได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็น top ต่างๆนะโอเคเดี๋ยวผมนั้นจะพาทุกคนนั้นมาสร้างเกาะกันดีกว่านะครับมันจะมีอยู่2วิธีในการสร้างเกาะนะครับผมวิธีแรกนะครับก็คือจะเป็นทางด้านทับ IS นะครับผมส่วนวิธีที่2ก็คือกระโดดลงไปโลดเลยปึ๊บถ้าสมมุติทุกคนกระโดดมาแล้วไม่เป็นเหมือนผมนะครับในการที่ทุกคนนั้นกระโดดครั้งแรกนะครับมันจะเด้งทางด้าน GUI นะครับผมให้เรานั้นเลือกนะครับว่าเรานั้นจะเลือกในทางด้านโลกแบบไหนนะครับมันจะมีอยู่2โลกอะมั้งโลกทะเลทรายธรรมดากับโลกทางด้านกระบองเพชรนะผมได้ทำการเลือกโลกกระบองเพชรมานั่นเองนะครับผมซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยนะครับดูดิเอาชีวิตรอดบนเกาะที่ล้อมรอบด้วยน้ำกรดมันเป็นน้ำกรดจริงหรือเปล่าวะเดี๋ยวผมลองกดดูเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแตกครับผม ผมต้องบอกก่อนนะครับ ในตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเป็นเวอร์ชัน 1.16.5 นะครับผมก็สามารถเล่นได้ตามปกติเลยนะ ใช่ มันไม่เกิดบั๊กเกิดอะไรนะครับผม แต่ในการโหลดนี้มันอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับผม แต่ก็มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับผม โอเค เรามีไม้อยู่จำนวนหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเขาเรียกว่าอะไรอะทำโต๊ะ craft ก่อนละกันนะ หรือว่าทำกล่อง craft ก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำเป็นทางด้านสิ่งของอย่างอื่นนะครับผมเราต้องทำแบบว่าอุปกรณ์เริ่มต้นก่อนนั่นเองนะครับผม
Okay.
<laughs> เราพูดอะไรของเราเนี่ยเมื่อกี้ โอเค ผมก็ทำเป็นทางด้านพวกอุปกรณ์เริ่มต้นก่อนนั่นเองนะครับผม เฮ้ย และนี่มันไม้อะไรอะ Cursed Island เมนูนะครับ ฮะ มันเป็นอะไรอะครับ มันจะเป็นทางด้าน permission นะครับผมที่จัดเตรียมมาให้เราแบบสำเร็จรูปนะครับผมไอ้เจ้าตรงนี้ก็คือทับ spawn นะครับผมให้เราอัตโนมัติ อันนี้ก็คือกลับไปยังที่เกาะใช่ไหมส่วนนี้ก็คือ spawn เช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คือ เฮ้ย มันเป็นเมนู craft นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็คือน่าจะเป็นทางด้านหีบ Ender เนาะ โอเค เพื่อเอาทำการใส่ของนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน shop นะครับผม shop ก็คือจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ ก็คือร้านขายของต่างๆนะครับผม โดยเรานั้น อ๋อ หมายถึงว่าทางเซิร์ฟเวอร์ขายให้เรานะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านร้านที่เรานั้นจะเอาของไปขาย
Okay.
ไม่สิ ร้านรับซื้อของต่างๆ ส่วนอันนี้คือจะเป็นทางด้านเมนูร้านขายของต่างๆนะครับผม แอดมินน่าจะเขียนผิดอะเพราะว่าอันนี้คือซื้อนะครับผม อันนี้คือซื้อนะ แต่ของผมนั้นไอเทมนี้ไม่สามารถซื้อได้ เนื่องจากเงินผมไม่น่าพอนะครับ ก็เลยซื้อไม่ได้ โอเค ส่วนตรงนี้ก็คือ PVP นะครับ เราสามารถปิด PVP off หรือ PVP on ได้หากทุกคนนั้นไม่อยากโดนผู้เล่นฆ่านะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ warp ไป โอ้มันเป็น quest เกาะนะครับสำหรับตรงนี้เนาะ อ๋อ เออว่ะ Cursed Island นี่มันก็คล้ายๆเหมือนสกายบ็อกนะครับผม แต่การละเล่นนั้นมันจะแตกต่างกันเพราะว่าไอ้ตรงน้ำเนี่ยมันเป็นน้ำกรดนั่นเองนะครับ ลงไปแล้วตายนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลงไปนะครับ นอกจากจะมีชุดที่ limited เนาะดูดิ บรรยากาศอย่างสวยเลย
Okay.
แล้วที่สำคัญนะครับผม เวลาเราลงไป1ครั้งนะครับผม ตังเราจะลดด้วยนะครับ หากเราตายนะ มันจะสุ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับในการลดนั่นเองนะครับ เห็นปะเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ โอ้ ไม่นะ ฉันทำเงินหายตอนตายไป 10 บาทนะครับผม โดยประมาณนะ ก็เพราะฉะนั้นอย่าตายบ่อยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูอย่างอื่นกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้คือ อ๋อ มันจะเป็นทางด้าน spawn monster นะครับผม เรานั้นสามารถซื้อ monster มา spawn ได้ด้วยนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ อันนี้ก็คือเป็น quest ส่วนอันนี้มันจะเป็นทางด้าน biome นะครับ เราสามารถเปลี่ยน biome ให้กับโลกของเราได้ด้วยนั่นเองนะครับผม เอ้ย ผมว่ามันแปลกใหม่นะ ส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอัปเกรดนะครับ ผมเห็นใน spawn อยู่ อันนี้ก็คือปิด TP อันนี้คือแบงค์นะครับ อันนี้คือ dungeon ใช่ไหม อันนี้คือ warp นะครับต่างๆ ส่วนนี้คือ minion นะครับผม โอเค โดยประมาณก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูที่ spawn ก่อนนะครับว่ามีอะไร น่าสนใจบ้างนะครับผมในเวอร์ชันสูงๆมันก็อาจจะโหลดช้านิดนึงนะครับผมเพราะว่าเวอร์ชันของเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับรองรับตั้งแต่ 1.8 ยันเวอร์ชันสูงสุดเลย แล้วผมก็ดันไปเล่นเวอร์ชันที่สูงสุดซะด้วยนั่นเองนะครับผมนี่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 เดี๋ยวผมนั้นจะพาไปดู dungeon นะเพราะว่าผม craft ดาบมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาดู spawn นะครับเนื่องจาก dungeon เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าน่าดึงดูดมากสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมใครที่มาเล่นเซิร์ฟเวอร์เนี้ยนะครับไม่ควรพลาดนะครับในการที่มาเล่น dungeon นะครับหรือว่ามาฟาร์มใน dungeon เนาะ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางด้าน quest เริ่มต้นนะ ก็จะมีทางด้านชุดนะครับของ dungeon นะฮะโดยประมาณเนาะไอทางด้านประตูโรงศพของโครงกระดูกเนี่ยสามารถตีได้จากหาได้จากการตี skeleton นะครับผมส่วนไอถ่านเนี่ยเราก็ไปขุดที่โลกของเรานะครับหรือว่าเราจะตีพวก monster ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็สามารถอัปดาบเป็นขั้นขั้นขั้นได้นะโอเค
Okay.
ส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะ mini dungeon นะครับผมเหมืองที่มีหลายชั้นด้วยกัน อันนี้เป็นชั้นแรกนะครับผม โอ้ ชั้นยิ่งสูงนะครับ monster ยิ่งเยอะนั่นเองนะครับผม โอเค ชั้นนี้คือเป็นชั้นแรกนะครับผม แล้วก็จะมี monster เกิดนะครับผม ดูดิ เฮ้ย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 อย่าเพิ่งตีดิ อย่าเพิ่งตีดิ monster มันก็จะเกิดตรงนี้นะครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย มีของให้เก็บด้วย โอ้ยเกือบตาย เกือบตาย ส่วนตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้านบอสนะครับผม กดมาแล้วมันก็จะ spawn แล้วเราก็ตายพอดีเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปใหม่ เดี๋ยวผมไปใหม่ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเก็บของไว้ในหีบ Ender ก่อนนะครับ มีหีบ Ender ส่วนตัว มันก็ดีอย่างนี้นั่นเองนะครับผม ทุกคนสามารถใช้ทางด้านแท่งไม้อันนั้นได้ทุกคนนะครับผม ไม่จำเป็นที่จะต้องมียศเนาะ แต่สำหรับคนไหนที่อยากจะเติมยศนะครับ
Okay.
มันก็มี permission พิเศษนะครับ ก็คือจะขายของได้ราคาดีนั่นเองนะครับผม โดยประมาณนะ โดยประมาณนั่นเองนะครับผม ส่วนตรงนี้คือ เฮ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ มันจะเป็นทางด้านเหมือนแบบว่า dungeon level 2เนาะ นี่เราเสก golem มาตีพวก monster ก่อนละกัน <laughs> เราไม่อยากตีเองเราก็กดเสก monster ได้นะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นทางด้านบอส spawn นะครับ เป็นบอส iron golem นั่นเองนะครับ เรียกได้ทุก 10 นาทีนะครับผมวิธีการเรียกก็คือคลิกนั่นเองนะครับผม และตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน dungeon 2นะครับ ก็คือเป็น key ของ dungeon 2เนาะ โดยเรานั้นจะไป dungeon 2ได้นะครับ ก็ต่อเมื่อเรานั้นฟาร์มพวกถ่านนะครับ ฟาร์มพวกทางด้านประตูโรงศพของโครงกระดูกนะครับ ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นะครับ เพื่อแลกมาเป็นทางด้าน key นะครับผมแล้วก็เอา key มาเปิดทางด้านตรง slime นี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมมันก็จะเป็นทางด้านไป dungeon 2นะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าสมมุติเราไป dungeon 2แล้วเนี่ยเราสามารถไปได้อีก หรือว่าเรานั้นต้องมาฟาร์มเพื่อทำการไปอีกนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะโอเค เดี๋ยวเรากลับไปตรง spawn กันก่อนดีกว่านะครับว่ามีระบบอะไรอีกนะฮะ ผมลืมไปอีกหนึ่งระบบนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้ไม่แน่ใจว่ามี quest หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมขอมาดูตรงทางด้านเมนู warp ละกันนะครับ มันน่าจะมีเขียนนะครับ ถ้าสมมุติมี quest เนาะนี่ไง นี่หรือเปล่า นี่ไง warp zone quest นะครับผม โอเค ไปหู อย่างเยอะ quest อย่างเยอะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า quest มันยากหรือง่ายนะ เฮ้ย quest ง่ายมากเลยนะครับ ก็แค่เรานั้นไปหาหินหยาบนะครับ มาจำนวน 16 ชิ้นนะครับผมแล้วก็หาเมล็ดข้าวสาลีนะครับจำนวน 16 อันนะครับผมเพื่อที่จะแลกนะครับเป็นทางด้านชีตอันนี้นะครับผมแล้วก็เอาชีตอันนี้นะครับผมมาแลกเป็นทางด้านดาบนะครับผมดูดิ option อย่างโหดเลยนะสำหรับดาบนะครับ quest ค่อนข้างที่จะทำง่ายนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะ ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่าไม่อยากทำ quest ยากนะครับผมอยากเล่นแบบชิลๆไปเรื่อยๆนะครับผมสามารถนะครับมาเล่นเซิร์ฟ mcstarlight.net ได้เลยนั่นเองนะครับผมรูปแบบการละเล่นนะครับคล้ายๆ
Okay.
Skyblock เนาะแต่มีความท้าทายนะครับก็คือถ้าสมมุติเราตกนะครับทางด้านน้ำนะครับผมรอบบล็อกของเราเนี่ยหรือว่ารอบเกาะของเราเนี่ยเราก็อาจจะตายได้นะครับถ้าสมมุติเรานะไม่ได้มาทำ quest นะครับชุดเกราะแบบ rare ๆเนาะก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะตายได้นะแต่ถ้าสมมุติทุกคนนั้นทำเกราะ rare ๆไปแล้วเนี่ยก็ อาจจะไม่ตายนะครับอาจจะไม่ตายเราอาจจะแบบดำไปดูปะการังได้ก็เป็นได้นั่นเองนะครับผมดูดิ quest ก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะเซิร์ฟเวอร์นี้เน้น quest นะครับผมมี dungeon ให้ฟาร์มนะครับตอบโจทย์สำหรับคนไหนที่แบบว่าชอบเล่นแบบว่าฟาร์มชิลๆนะครับมี dungeon ให้ลงนะครับมี quest ให้ทำนะครับผม แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน top level ของเกาะนะครับว่าคนเลเวลเยอะสุดเนี่ยคือใครนะครับผมก็เลเวลอยู่ที่ 274 นะครับผมแต่ของผมเลเวล 1 เองเนาะ
Nope.
ส่วนตรงนี้ก็คือ top เงินนะครับผมเฮ้ยทำไม top อันนี้คือเกาะอันดับ 1 แต่ top เงินไม่ใช่อ่ะดูดิ อย่างโหดเลยอันนี้ก็คืออะไรอ่ะ top online เหรอครับน่าจะเป็น top online เนาะน่าจะใช่ top player time นะครับ ออนไลน์สูงสุดนะครับก็อยู่ที่ 2 วันเองนั่นเองนะครับสำหรับคนไหนที่แบบว่าสาย AFK นะครับผมติด top ง่ายมากเลยนะสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะแล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นทางด้านภารกิจซะมากกว่านะครับสำหรับตรงนี้เนาะโดยเรานั้นจะหาอันนี้ได้จากไหนอ่ะ
Okay.
item นี้หาได้จากการยืนในเซิร์ฟเวอร์ทุกๆ 20 นาทีนะครับอ๋อนี่ไงผมมีอยู่ 7 เหรียญนั่นเองนะครับเฮ้ยหากเรานั้น AFK ในเซิร์ฟเวอร์นะครับเราก็สามารถนะครับผมนำทางด้านไอ เศษนะครับผมทางด้านทองเนี่ยนะมาแลกเป็นสิ่งของต่างๆได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ของผมเนี่ยถ้าสมมติมาแลกก็คืออยากจะให้มาแลกเป็นทางด้านชุดนั่นเองนะครับมันจะเป็นทางด้านเพิ่ม option ให้กับตัวเองนะครับแล้วเราก็สามารถไปลง dungeon ได้สบายเลยนะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านวิธีการเติมเงินนะครับก็กดที่ NPC ได้เลยนะฮะอันนี้เป็นทางด้านโซน2นะครับเติมแบบ 300% นะครับโอ้โหเทพ2นะเทพ2ก็ห้ามพลาดเลยนี่นะครับผมเฮ้ยอันนี้คือจะเป็นทางด้านยศนะครับพร้อมกับ permission ที่เขาจะแสดงให้เราเห็นเลยนะครับอันนี้คือยศ VIP นะครับความสามารถของยศนี้ก็สามารถ TP ได้ set home ได้ 5 ที่นะครับผมสามารถเปิดถังขยะได้แบบ 300% ทับ nick ได้ทับ back กลับไปจุดที่เราตายล่าสุดได้ด้วยนี่เองนะครับผมเมื่อเราตายจะไม่เสียเงินค่าปรับสักบาทด้วยโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่าราคาอยู่ที่อะไหร 150 point เองนะครับผมก็ 150 บาทเองนะ ถ้าสมมุติมีคูณ 2 ก็ไม่ถึง 150 นั่นเองนะครับผม Super VP ก็มีความสามารถทับเซลล์ได้นะครับ อะไรต่างๆ นานานะครับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับยศสูงสุดราคาอยู่ที่ 1,050 บาทนะครับ ค่อนข้างที่จะถูกพอสมควรเนาะแล้วผมคิดว่านะครับผมทางด้านของ tool ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะ เพราะว่าเขาเน้นไปทางด้านของ quest ซะมากกว่านะครับผมแล้วก็เน้น dungeon ที่แปลกใหม่เนอะเพราะว่ามันเป็นชั้นๆไปนั่นเองนะครับผมว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบชอบเล่นแนวแบบว่าลง dungeon นะครับผมส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะ ตรงนี้นะครับผมจะเป็นทางด้าน minion นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้า minion พวกนี้เราไม่สามารถซื้อได้นะครับ เรานั้นจะต้อง craft นั่นเองนะครับผม
Okay.
โดยนะครับผมส่วนผสมที่จะ craft ได้นะครับ ก็ตามนี้เลย เรานั้นจะต้องไปหาทางด้านพวกนี้มาให้หมดนะครับ เพื่อที่จะ craft dungeon ที่เรานั้นต้องการนะครับผมซึ่งแต่ละ dungeon นะครับไม่สิ minion <laughs> ซึ่งแต่ละ minion นะครับมันมีข้อแตกต่างกันไปนะครับ ข้อดีของมันเนาะอันนี้ก็คือเอาไว้ทำฟาร์ม ส่วนนี้ก็คือเอาไว้ขุดแร่อัตโนมัตินะครับผมหรือว่าทำที่ฟาร์มหินอะไรอัตโนมัติได้เลยนี่เองนะครับผมอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนจะเป็นทางด้านที่ตัดไม้นะครับ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่ฆ่าซอมบี้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือตบปลาอัตโนมัติเนาะในการ craft มันจะต้องใช้สมุดด้วยนี่เองนะครับผมซึ่งสมุดอันเนี้ยสามารถซื้อได้จากตรงนี้เลยนี่เองนะครับผมมูลค่าอยู่ที่ 50,000 บาทนะครับในการซื้อ 1 เล่มนะครับผมแสดงว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยหาเงินง่ายนะครับผมเขาก็เลยตีราคาไปค่อนข้างที่จะโดนพอสมควรเลยนะ ผมว่าโดนพอสมควรเลยนั่นเองนะครับผมแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะเอ้า warp ไปไหนเนี่ย เฮ้ย warp ไปไหนเนี่ย <laughs> ผมไม่ได้อ่านไว้ด้วยนะ มันคืออะไรอ่ะโซนบอสเหรอ มันจะมีอีกโซนหนึ่งเหรอ
No.
มันเป็นโซนอะไรกันครับเนี่ย อ๋อ มันคือเหมือนโซนทางด้าน quest อีกที่หนึ่งนั่นเองนะครับผม แล้วไอ้เจ้าวันนี้หาได้จากไหนอ่ะ ประวัติของไอเทมนี้ไอเทมนี้เอาไว้ตีบวก ไอเทมเติมซะส่วนใหญ่นะครับ สามารถหาได้จากการทับไอ้ warp update นะครับผม warp upgrade ใช่ไหมอัปเกรดเนาะแล้วก็ DE อ๋อ นี่ไง warp upgrade เอ้า มันก็ที่เดิมนี่หว่า <laughs> โอเค อันนี้ก็คือจะเป็นทางด้านเหมือนแบบว่าที่ตีบวกของเติมนะครับ ต่างๆ นานาโดยประมาณเนาะ โอเค ส่วนตรงนี้คืออะไรเห็นมันตั้งหัวโดมาตั้งนานแล้วนะครับ อัปเกรดเครื่องปั๊มหินในเกาะให้เทพขึ้น อ๋อ มันก็จะเป็นเลเวลเลเวลไปนั่นเองนะครับผมเลเวล4ก็คือเลเวล max ที่สุดเลย โดยประมาณนะ โอเค ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นทางด้านกฎข้อห้ามของทางเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ เขาก็จะห้ามให้ใช้ hack ทุกชนิดนะครับ ยกเว้น X-ray ที่สามารถใช้หาแร่ได้เท่านั้นนั่นเองนะครับผม ฮะ แล้ว X-ray หาแร่เพื่ออะไรทั้งๆที่มันเป็น sky ไม่ใช่สิ มันเป็น Earth Island นั่นเองนะครับ เอาชีวิตรอดอยู่บนเกาะน้ำกรด ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้าน AH นั่นเองนะครับ ขายของผู้เล่นต่างๆ นานาเนาะ มันก็จะมีคำสั่งให้ข้างๆ เลยนะ แล้วตรงนี้ก็คือshop player นะครับ ไม่สิ shop server ไอโทน shop server ตรงนี้ก็จะมีทางด้านขายหัวนะครับ แล้วก็ sell นะครับผม เรานั้นจะสามารถนะครับนำของพวกนี้นะครับ สามารถเอามาขายได้นั่นเองนะครับผมหากทุกคนนั้นมียศ VIP นะครับผมสามารถทำกำไรเพิ่มขึ้นถึง 20%นะครับผมได้เลยนั่นเองนะครับผมอ๋อยศ VIP ก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับ เติมแค่ยศ VIP เราก็สามารถมีเงินนะครับผมเพิ่มขึ้น 20%เลยนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มพอสมควรนะครับผม ส่วนตรงนู้นก็คือจะเป็นทางด้านเฟอร์นิเจอร์เนาะที่ผมได้ทำการเดินไปมานะครับ ก็น่าจะเป็นทางด้านเฟอร์นิเจอร์ ตรงนู้นก็คือจะเป็นทางด้านแบงค์นะครับผมแบงค์คืออะไร แบงค์ก็คือธนาคารนั่นแหละนะ ซึ่งเจ้าแบงค์หรือธนาคารนี้นะครับผมหากทุกคนนั้นมีเงินจำนวนหนึ่งแล้วนำเงินนะครับผมมาฝากในแบงค์หรือธนาคารนี้นะครับ ทุกคนนั้นจะได้รับดอกเบี้ย 0.5% นะครับผมทุกๆ 2 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งเลยนั่นเองนะครับผมหากทุกคนนั้นฝากเงินไป 10,000 บาทเนี่ยทุกคนก็ลองเอาไปหารดูนะครับผม 10,000 หาร 0.5% ทุกคนนั้นจะได้เพิ่มขึ้นมาอีกกี่บาทนะครับ โดยประมาณเนาะเจ้าวิธีนี้ก็คือเหมือนเป็นวิธีการหาเงินทางอ้อมอีกหนึ่งวิธีนะครับ นอกจากเรานั้นเอาของมาขายหรือว่าเรานั้นเติม VIP นะครับ เราก็สามารถหาเงินได้จากเอาเงินเนี่ยไปนอนในธนาคารนะครับ เพื่อรับดอกเบี้ยกินไปเล่นๆก็ได้นะครับผมดูดิมี 1 ล้านก็ได้เป็นหลักแสนแล้วนะครับผมโดยประมาณเนาะส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านที่ขุดหรือดาบนะครับผมออฟแรงๆมาได้ที่นี่เลยนะครับผมโดยจะใช้
Okay.
Fortune นะครับหาได้จากการตีบอสนั่นเองนะครับผมอ๋อจะเป็นทางด้านไอเทมหรือว่าที่แรกนะครับผมไอพวกไอเทมพวกนี้หาได้จากการตีบอสหรือว่าฟาร์มหามานะครับผมแต่มันจะมีทางด้านเหมือนชิ้นส่วนของบอสเนี่ยที่จะต้องเอามาแลกด้วยนะครับผมมันก็จะแลกเป็นทางด้าน option สูงๆแรงๆ damage จัดจ้านอะไรประมาณนี้นะครับผมเป็นของ quest สำหรับบอสเนาะส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นทางด้านเฟอร์นิเจอร์นั่นแหละนะครับผมก็มีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคเราก็ทำการคับ spawn กลับมาอยู่ในหน้า spawn เช่นเคยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรานั้นจะทำการตรงไปตรงนู้นนะครับเรายังไม่ได้ไปดูเลยนะครับว่ามันคืออะไรนะเฮ้ยเราสังเกตเห็นตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านคำสั่งแก๊งนะครับผมโดยในการสร้างแก๊งนะครับเราจะต้องใช้เงิน 400,000 บาทในการสร้างเนาะส่วนตรงนี้ก็คือเป็นทางด้านคำสั่งปิดหรือเปิด TP โดยประมาณนะและตรงนี้คืออะไรอ่ะมันจะเป็นทางด้านเหมือนแบบว่าเป็นโซนตลาดขายของสำหรับผู้เล่นอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นทางด้านระบบสัตว์เลี้ยงนะครับผมเขาก็จะบอกวิธีการจับสัตว์นะครับโดยนะครับเรานั้นจะต้องมาแลกขนมปัง32ชิ้นนะครับเพื่อที่จะได้เชือกจับสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วเราก็เอาเชือกนี้ไปตีนะครับสัตว์ที่เรานั้นต้องการจะจับนะครับและพวกคำสั่งพวกนี้นะครับมันจะเป็นทางด้านคำสั่งสำหรับสัตว์เลี้ยงเนาะของผมไม่มีไงเพราะว่ายังไม่มีขนมปังเลยผมก็ขอยังไม่ได้แลกสัตว์เลี้ยงละกันเนาะส่วนตรงนี้คือจะเป็นทางด้านเราสามารถฟาร์มสัตว์ได้ที่นี่เลยนะอ๋อ
Okay.
สัตว์นี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมก็คือสามารถฟาร์มได้ฟรีๆนะครับผมเพราะแอดมินอยากให้เลี้ยงเองบ้างอ๋อ มันไม่ได้มีทุกตัวนะครับผมเพราะว่าแอดมินนั้นอยากจะให้เลี้ยงเองบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วก็ ฟรีด้วยนะครับผมก็เราฟาร์มเป็นเนื้อฟาร์มเป็นอะไรได้ต่างๆนานาเนาะแล้วตรงนี้คืออะไรอ่ะตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันคืออะไรอ๋อเราสามารถนะครับผมนำเนื้อนะครับที่ได้จากการตีสัตว์ตรงนี้ฟรีๆนะครับมาทำกำไรนะครับหรือว่ามาขายได้ด้วยนั่นเองนะครับผมดูดิ เห็นปะขายได้นะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะแล้วตรงนี้ก็คือโซนฟาร์มสัตว์นะครับโดยประมาณเนาะโอเค ส่วนตรงนู้นนะครับก็จะเป็นทางด้านโซนไป dungeon อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผม dungeon นี่ก็มีวิธีการไปหลายแบบมากเลยนะไม่ว่าจะทับ warp นะครับผมกดที่ไม้อันนี้นะครับหรือว่ามากดตรงนี้มันก็ไปเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็นะครับเดี๋ยวผมขอทำการนะครับไปฟาร์มเกาะหรือว่าไปขยายเกาะก่อนละกันนะครับหากคนไหนนะครับที่เข้ามาเล่นแล้วอยากจะอยู่เกาะเดียวกับผมหรืออยากจะมาช่วยผมสร้างนะครับช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ description หน่อยละกันนะครับผมเดี๋ยวผมนั้นจะทำการเข้ามา add ให้ละกันเนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือเจอกันใหม่ stream หน้านะส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับอย่าลืมมาเล่นกันนะครับ mcstarlight.net minigame ที่มีชื่อว่า Cursed Island นั่นเองนะครับผมบ๊ายบาย